สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นรถคันนี้นะครับผมนะ นะนี่ครับผมมีชื่อว่า S Skywalker นะครับผมนะเป็นรถคลาส A นั่นเองนะครับผมนะ อ่าซึ่งเรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะครับผม อืมก็ถือว่าเป็น รถสีเงินเนาะ รูปทรงรถก็ถือว่าเด่นอยู่นะครับผมนะ อ๋อการกดในโตเหมือนจะมีปีกออกมาละจากด้านข้างเนาะ เรามาดูค่ากราฟมันก่อนนะครับผม อืมค่ากราฟคันนี้เยื้องมาทางเทิร์นซะเยอะนะครับผมนะ อืมน่าจะเล่นดีอยู่ครับผมคันนี้เดี๋ยวต้องลองเล่นดูเนาะ เรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม Nitro Power บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อใช้ nitro ความเร็วสูงสุดจะเทียบเท่าการกด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทุกการใช้ nitro ห้าครั้งนะผมจะได้รับ nitro อีกหนึ่งถังทันที อ๋อเป็นรถที่ น่าจะเหมาะกับทางตรงนะครับผมนะเพราะว่า skill แบบ คือกด nitro ยังไงก็ความเร็วเท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เลยนะครับผมนะ อย่างเช่นรถคันนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยห้า ใช่ไหมกด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ความเร็วสามร้อยห้ากด ซี ดับเบิลยู ก็ความเร็วสามร้อยห้าแล้วก็กด nitro ความเร็วสามร้อยห้าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ รถคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยเนาะนี่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะเป็นรถเพียวๆเลยนะครับผม อ่าครับผมแล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะมีชื่อว่า Speed Awakening Gift นะผมนะเป็นการออนไลน์รับเพชรนั่นเองนะครับผมนะ นี่ออนไลน์สิบห้านาทีครบหนึ่งวันนะผมรับเพชร ยี่สิบเพชรเนาะ ออนไลน์สิบห้านาทีครบสามวันอย่างเงี้ยออนไลน์สิบห้านาทีครบห้าวันอย่างเงี้ย กิจกรรมนี้ก็แค่ง่ายๆครับผมเพื่อนๆแค่เล่น อย่างต่ำสิบห้านาทีต่อวันนะครับผมนะ เล่นในครบห้าวันแล้วผมก็จะได้ของทั้งหมดเลยนะครับผมนะ อ่าแล้วก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับผมนะล็อกอินครบห้าวันก็จะได้เพชรอีกสามสิบเพชรเนาะ อ่าแล้วก็จะมีตั๋วตัวนี้นะครับผมเราไปสุ่มรถโคนิเซกนั่นเองนะครับ นี่นะผมการสุ่มก็เหมือนดวงดาวเลยนี่นะผมสุ่มไปหกช่องนะผมนะ รถไม่ออกเลยครับผม ถ้าจะเอานี่ผมว่าก็น่าจะเหมากระดานนะผมรถถึงจะออกนะครับผมนะอ่ะครับผมเราไปดูรถคันนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะไปชมกันเลยครับ มาครับผมในด่านสามร้อยยี่สิบ Adventure นะครับผม ก็สำหรับ skill รถคันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะ เป็น skill ที่การันตีอ่ะเพียงแค่กด nitro ห้าครั้งก็ได้รับ nitro หนึ่งถังทันทีนะครับผมนะ แล้วก็ skill Nitro Power บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือบวกตลอดทั้งเกมเลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะ อุ้ย quick turn ไม่ติดนะผม อุ้ยเกือบชนฮะ โอ้น่าเกลียดสุดนะข้างหน้า โอ้รีบเร็วไปหน่อย ทันไหม โอ้ทันอยู่นะผมนะ ภาพตรงทางลัดข้างบนนะ ด่านด่านนี้ผมได้ new record แน่นอนนะผม ลงเยอะเลยผมถ้าขับดีๆนะแต่ว่าไม่ได้ซ้อม แต่โดยรวมผมถือว่าโอเคนะก็คือลายรถคันนี้เราสามารถแบบกดในตัวธรรมดาได้เลยอ่ะแบบไม่ต้องเลี้ยงเป็น ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือกด ซี ดับเบิลยู อะไรเงี้ยเพียงแค่กดในตัวธรรมดาก็ได้เนาะก็คือรถคันนี้ เล่นง่ายมากครับผม ก็คือเรากดในตัวยังไงความเร็วก็เท่ากับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าการที่เรากด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กว่าจะทำให้ความเร็วรถไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็วกว่านั่นเองนะครับผม มาครับผมในด่านเพนกวินนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะผม Skywalker เนาะก็ หลังจากที่ผมโดนชนเมื่อกี้นี่ก็ถือว่า แข็งอยู่นะครับผมสามารถต้านแรงกระแทกของรถคันอื่นได้อยู่นะครับผมนะ ส่วนการเลี้ยวก็ถือว่า ไม่ได้เลี้ยว ยากอะไรขนาดนั้นนะผมก็ถือว่าเลี้ยวง่ายปกติเลยแต่ไม่ได้ง่ายมากเนาะ ส่วนการทำ Advanced Drift รถคันนี้ทำยากนิดนึงนะผมเพราะว่า คือมุมทำ Advanced Drift รถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะผมเราต้องฝึกนะครับผมนะ อันนี้ผมก็เป็นการจับครั้งแรกด้วยนะผมก็เลยทำให้เราผมยังไม่รู้จักมุมเนาะ อุ้ย อือหือ ไม่ติดเลยเห็นวันนี้ โอ้โห คันนี้กดในตัวเพียวๆไปเลยนะครับผมนะ อุ้ย โอ้โห quick turn ไม่ติด อย่าบังสิปะโทลบไป โอ้ quick turn ไม่ติดอีกแล้ว ผมไม่ได้ผมไม่ได้เล่นสองสามวันนะเพราะว่า ไม่สบายนั่นเองนะผมนะ ก็เลยพักหยุดคลิปไปเนาะ Speed drifters ก็ไม่ได้เข้าเลยนะผมนะ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะผม รถคันนี้เล่นง่ายมากนะผม คือเราไม่ต้องเลี้ยง ซี ดับเบิลยู เลยอะ คืออย่างเช่นด่านทางตรงอย่างเงี้ย รถคันอื่นต้อง snap drift เพื่อทำ ซี ดับเบิลยู นะผม แต่คันนี้เรากดในตัวเพียวๆไปเลยครับผม ยังไงความเร็วรถคันนี้ก็เท่ากับ ซี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะครับผมนะ อ่ะบวกแปดนะครับผมนะ อ่ะมาครับผม แมตช์สุดท้ายแล้วกันนะผมนะ ในด่านโคโลนนะครับผม ก็สรุปให้เลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะ ก็ การเลี้ยวเลี้ยวง่ายมากนะผม แต่ไม่ได้ง่ายเท่ารถที่มีค่า turn สูงๆ อย่างเช่น Revolution นะครับผมนะ ส่วนการโดนกระแทกคันนี้ไม่ค่อยเอียงสักเท่าไหร่นะผม แต่จะมีการเซนิดๆนะผมนะ แต่ว่าถือโดยรวมถือว่ารถคันนี้แข็งอยู่นะผมสามารถต้านแรงกระแทกได้อยู่นะผม ส่วนด่านที่เหมาะกับรถคันนี้ส่วนมากจะเป็นด่านสามดาวนะ ด่านสี่ดาวไปก็ไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับผมนะ โอ้ย อื้อหือ หรือผมไม่ได้เล่นนานนะเนี่ย
Yeah, yeah, let's go. Killing the face with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna
โอ้โห แพ้นะครับผมนะ เงียบนิดนึงนะผม คือไม่ได้เล่นนานด้วยนะผมนะ ทำให้ฝีมือตกไปเยอะนะผม ก็ไม่ได้เล่น สองสามวันติดเลยผมนะ เพราะว่าไม่สบายนะครับผมเนาะ ก็เลยพักไปเลยนะครับผมนะ ก็เลยหยุดทำคลิปไปเลยนะครับผม อันนี้กลับมาลงคลิปแล้วนะครับผมนะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะ S Skywalker ครับผมนะ ก็ สำหรับผมนี่ก็ถือว่าเป็นรถที่เล่นง่ายนะผมสำหรับใครที่กด ซี ดับเบิลยู ไม่คล่องนะผมหรือทำ Advanced Drift ไม่คล่องอย่างเงี้ย ก็สามารถเล่นคันนี้ได้นะครับผมนะ เพียงแค่เรากดในตัวเพียวๆในด่านทางตรง หรือกด ซี ดับเบิลยู เงี้ยความเร็วก็เท่ากับ ซี ดับเบิลยู แล้วนะครับผมนะ แต่ว่ารถคันนี้สำหรับผมก็ทำ Advanced Drift ยากนิดนึงนะ ก็คือรถคันนี้ผมต้องฝึกนะผมนะ ต้องฝึกอีกสักนิดนึงนะผมเพื่อให้ชินกับมุมรถนั่นเองนะครับผมนะ คือรถแต่ละคันการทำ Advanced Drift มันก็มีมุมของมันนะแต่ละคันเนาะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย skill สำหรับผม โกงไหมก็ถือว่า ไม่ค่อยโกงมากสักเท่าไหร่นะผมเป็นมาตรฐานเนาะแต่โดยรวมถือว่าดีนะ skill เนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เพชรเนาะก็ไปทำกิจกรรมได้นะครับผมนะ หรือใครที่ยังไม่มี S Skywalker คันนี้ก็สามารถไปสุ่มได้ในเวิร์กช็อปนะ ก็ น่าจะเหลืออีกประมาณห้าวันแล้วเนาะ ห้าวันหกวันนี่นะผมในเวิร์กช็อปเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ไปสุ่มได้นะผม Skywalker คันนี้นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม